สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับ ผมมาส่งพระให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมยกขึ้นทั้งหมดก่อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับนี่ครับที่ระลึกสร้างกุฏินะครับ อายุ 85 ปีหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับสวยงามมากครับเหรียญนี้เป็นลักษณะเหรียญเนื้อทองแดงอารมณ์ดำนะครับสภาพแชมป์โลกนะครับนี่คือเดิมแล้วท่านผู้ชมดูผมอัดในรถนะท่านผู้ชมนะผมอัดในรถนะแสงอาจจะไม่เยอะนะนี่ครับสวยมากอ่ะมาดูรายการต่อไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาส่องนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวค่อยมาส่องนะครับอีกรอบนึงนะครับฉุกเฉินหน่อยวันนี้ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเป็นลักษณะยืนนะแบบนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับแท้ทันนะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นกตัญญูนะครับเนื้อทองฝาบาทหรือว่า เนื้อทองเหลืองปั๊มนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่ รายการนี้ก็มีติดต่อมาหลายท่านนะครับแต่ว่าพี่ท่านนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่แหละครับส่งไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ โอนเร็วมากครับลูกค้าใหม่ก็โอนเร็วนะครับพี่เขาก็ชอบสายหลวงพ่อเกษมมากนะครับจัดไปชุดใหญ่เลยวันนี้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับ ทรงระฆังเลยนั่งเต็มองค์ครับหลังยันนะรุ่นบารมีท่วมท้นนะเดี๋ยวเราค่อยมาส่องอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวไปไว้หน่อยนึง นี่ครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเห็นไหมครับเป็นเหรียญลักษณะกลมเล็กนะครับไม่ใหญ่มาก นะครับเขาเรียกว่ารุ่นชนะศึกชายแดนนะครับ แท้ทันนะครับสวยงามมากนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายนะต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับท่านผู้ชมเหรียญนี้สวยงามเหลือเกินนะครับพี่ท่านนี้ติดต่อเข้ามาก่อนก็ได้เลือกพระที่สวยนะครับ โอนเร็วนะครับ วันนี้อุดหนุนหลายรายการเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นลูกค้าใหม่นะครับส่งไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะ ส่งไปที่จังหวัดอำนาจเจริญผมพูดเร็วตะกุตะกักต้องกราบขออภัยนะผมทำงานแข่งกับเวลาเนาะแล้วก็คลิปเรานี่อัดได้ไม่นานนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับลักษณะนี้เป็นเหรียญกองกระสาบจัดสร้างนะท่านผู้ชมนะงานแบบนี้เป็นงานเรียบร้อยนะครับลักษณะนูนต่ำส่วนใหญ่เหรียญหลวงพ่อเกษมนี่หลายๆรุ่นจะเป็นงานกองกระสาบจัดสร้างนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเป็นเหรียญนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นห่มคลุมลายเซ็นมั้งหลังพปลเนี่ยรุ่นนี้นะสวยงามมากครับอันนี้ไม่ต้องลงกล้องก็ทราบดีเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยลงกล้องอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมดูอีกรายการก่อนมาดูรายการนี้ด้วยนะครับรายการนี้ก็นะครับ เป็นลูกค้าประจำนะครับรายการนี้ก็ส่งไปที่กรุงเทพมหานครนะรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ เป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยนะท่านผู้ชมนะเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าลมดำนี่บางๆนะครับเหรียญนี้ลมดำบางๆที่สำคัญนะครับนี่ศักดิ์ศรีรุ่นแรกที่สำคัญบล็อกนี้เป็นบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกเข่านะบริเวณใต้คางหลวงปู่นี่จะมีคล้ายๆกับหนวดเข่าตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นเส้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้ต้องมีการปั๊มอย่างรุนแรงและก็พูดง่ายๆว่าต้อง แรงกระแทกปั๊มและก็โลหะต้องพอดีกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกระจายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดหงบริเวณนี้ครบเครื่องเลยหลังยันเป็นหลังยันรุ่นแรกครับเดี๋ยวเรามาส่องดูนะ นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ไม้ชี้นะท่านผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไม้ชี้ ไม่ได้ใช้นะครับแบบนี้นะ เห็นไหมครับบริเวณใต้คางหลวงปู่นี่ตรงนี้จะมีลักษณะเส้นเยอะๆนะเขาเรียกว่าบล็อกเข่านะเดี๋ยวผมลองส่องให้ท่านดูนะครับมาดูกัน ขออนุญาตเด้อผมอัดในรถเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่เห็นแล้วครับ นี่เห็นไหมครับลักษณะเข่าเห็นไหมครับ เนี่ยกระจายอยู่ใต้คางหลวงปู่นี่เดี๋ยวผมขอเอียงใส่แสงนะ นี่ครับท่านผู้ชมจริงๆตัวจริงถ้าไม่มี พูดง่ายๆว่าถ้ามีแสงเยอะๆหรือว่าถ้ามีลักษณะ เนี่ยเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยแต่ว่าส่องยากพอสมควรแหละท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นลักษณะ เส้นคล้ายๆหนวดเขาอยู่ตรงเนี้ย เต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ นี่ครับเหรียญนี้ก็ติดต่อมาตะกี้เนี่ยก่อนที่ผมจะส่งพระเนี่ยนะครับก็มาส่งพร้อมกันนะครับบล็อกเนี่ยนะ เห็นไหมครับลักษณะยืดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับตัวหนังสือปั๊มแรงๆนะครับ ดูประมาณนี้มีเก๊ออกมาหลายฝีมือนะครับพยายามเช่ากับคนที่เขาดูเป็นนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับต่อโค้ดหงไม่มีราคากลางนะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ อย่างนี้ถือว่าครบเครื่องแล้วบล็อกเข่าต่อโค้ดหงนะครับรุ่นแรกครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ ราคากลางไม่มีแน่นอน 100% นะครับอยู่ที่มือใครนะครับอยู่ที่ลูกค้าจะเมตตาใครอยู่ที่วันวอเวลานอที่ทำการซื้อขายอยู่ที่ความต้องการของ เหล่าบรรดานักสะสมหรือว่านักเล่นนะครับหรือว่าบรรดาชาวบ้านยันเจ้าสัวนะครับเพราะว่า พระเครื่องหลวงปู่หงนี่เมตตาค้าขายดีนักแลนะครับณเมติณเมติณเมตินี่รายการนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ รุ่นนี้หนาๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะหนาๆหน่อยนะ ดูอีกรอบนึงนะครับดูอีกรอบนึงนะนี่บล็อกเข่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ขอหลวงปู่หน่อยดูหน่อยครับปู่ครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมครับบริเวณนี้จะเป็นคล้ายๆเข่า แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นทุกเหรียญนะครับบางเหรียญก็ไม่เกิดนะครับไปส่องชัดๆจะเห็นนะครับนี่ครบเครื่องนะครับไปอยู่กรุงเทพนะ เอารายการต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับเหรียญหลวงปู่หลิวที่ระลึกสร้างกุฏินะครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่แสงไม่พอตะกี้นี่ นี่ผมเนี่ยส่องไปบริเวณ ใบหน้าหลวงปู่จะเป็นใบหน้านี้นะครับ นี่ใบหน้านี้แล้วก็เอียงหาแสงนะท่านผู้ชมนะเม็ดตานี่คมชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับตัวหนังสือนี่จะเหมือนกันเลยนะ เพราะตัวหนังสือนี่รันโดยลักษณะทันสมัยแล้วนะครับทันสมัยแล้วนะเห็นไหมครับตัวหนังสือนี่โอ้โหเหมือนเอาเส้นขนมจีนวางไว้บนถาดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบนี้นะแบบนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าสวยงามแล้วนะครับ ต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ เรามาดูด้านหลังนะ โอ้นี่เหรียญนี้สวยมากนะครับบางทีนี่ เหรียญแชมป์ที่สวยนี่ไม่มีราคากลางนะท่านผู้ชมนะครับอยู่ที่ว่า วันวอเวลานอที่ซื้อขายจริงๆแหละท่านผู้ชมนะครับเนี่ยเจาะทะลุเลยนะเจาะรอบเดียวนะครับ บริเวณนี้จะมีลักษณะคล้ายๆไอ้เส้นเนี่ยเส้นหนึ่งนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมจะจับพระขึ้นมาพูดนะท่านผู้ชมเห็นอะไรจะพูดไปไม่ใช่นะครับต้องมีความเข้าใจในกระบวนการผลิตก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวขอไม่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ชัดไหม โอ้ขอโฟกัสหน่อยหลวงปู่อึ๊บนะครับขอโฟกัสหน่อย ไม่โฟกัสเลยพี่ๆโฟกัสแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบนี้แต่ว่า ลักษณะนี้เป็น basic ของเหรียญสายหลวงปู่หลิวเลยนะครับนี่เห็นไหมครับตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ส่องดูขอบตัดจะเป็นแบบนี้นะขอบตัดพระแท้นะครับรุ่นนี้จะฉีกเยอะๆนะ เนี่ยรุ่นนี้จะฉีกเยอะๆนะครับเห็นไหมครับนี่ขอบตัดพระแท้จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ต้องและที่สำคัญต้องผ่านมือนะครับต้องเคยซื้อขายบ่อยๆเนาะแต่ว่าของผมนี่ก็คือ เป็นเหรียญแรกแหละนะครับแต่ว่าผมก็มีเบสิกพอสมควรแล้วก็เลยเช่าได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ราคากลาง 100% ไม่มีนะท่านผู้ชมยิ่งพระสวยๆนี่ยิ่งแล้วแต่ว่าจะออกราคาบางทีเรามีเงินไม่มีพระบางทีมีทั้งพระทั้งเงินเจ้าของไม่ออกเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับนี่ อันนี้สวยมากพี่ท่านนี้ก็ติดต่อเข้ามาจากอำนาจเจริญนะ ติดต่อเข้ามาเสร็จก็ทำการเจรจาซื้อขายครับ ไม่มีต่อราคาผมเลยนะครับเพราะว่าราคาที่ผมแจ้งไปก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะครับ เพราะพระสวยงามเหลือเกินนะครับสวยงามมากนะ เห็นไหมครับ ถ้าท่านได้ลงกล้องนี่จะทราบดีเห็นไหมครับลักษณะกระแสวิ่งกระจายเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมครับ ผมอัดอยู่ในรถนะท่านผู้ชมนะจะแสงจะได้ประมาณนี้แหละนะ นี่โอเคนะครับได้อีกจะนิดนึงเนาะเอามาดูอีกรายการหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ลายเซ็นเลยครับท่านผู้ชมนี่รุ่นนี้จะกระจายเยอะๆเห็นไหมครับนี่กระจายเยอะๆนะ เห็นไหมครับลักษณะปั๊มกระจายเยอะๆหน่อยรุ่นนี้นะนี่แบบนี้เลยนะครับกระจายเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นงานกองกระสาบสร้างเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ดูอีกอริยบทหนึ่งเนาะผมไม่ค่อยได้โฟกัสกล้องให้ดูแบบนี้เนาะ เพราะจริงๆผมจะต้องมีไฟประมาณ 4-5 ตัวนะครับอัดตอนกลางคืนแล้วก็มีขาตั้งกล้องนะแต่ตอนนี้ผมอัดในรถนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องเลยท่านผู้ชมนะครับ สถานที่ก็แออัดหน่อยนึงแต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมผมก็พยายามจัดให้นะจะได้เห็นภาพที่สวยนะบางทีผมไม่ได้ลงกล้องให้ก็อาจจะไม่สวยมากเนาะแต่พอผมลงกล้องแบบนี้ท่านก็จะเห็นรายละเอียดของพระนะครับ อีกนิดนึงนะครับได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้เวลาอยู่ นี่เห็นไหมครับ รุ่นนี้จะเป็นลักษณะปั๊มกระจายแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ปั๊มยืดๆแบบนี้แท้เลยนะครับ เนี่ยปั๊มยืดๆแบบนี้นะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ ปั๊มยืดๆหน่อยนะรุ่นนี้นะครับนี่ แต่ที่สำคัญเนี่ยขอบตัดต้องแบบนี้เลยครับฉีกเยอะๆนะ 100% นี่ฉีกไปแล้ว 80% ขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะ เนื้อทองฝาบาทจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับอันอื่นก็ไม่มีอะไร ผมให้ดูเหรียญนี้นะ ซึ่งเป็นเหรียญกลมเล็กที่ผมชอบมากนะครับเหรียญนี้นี่ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับสวยงามมากครับเห็นไหมครับแชมป์เลยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับชุดนี้ชุดแชมป์เลยนะเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยครับท่านผู้ชมสวยงามเหลือเกินนะครับนี่ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังครับทองแดงลักษณะนี้เลยลมดำเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับชนะศึกชายแดนนะครับตัวหนังสือประมาณนี้แหละนะครับนี่จุดจ่ายตังค์ถ้าเป็นเหรียญกองกระสาบเขาจะมีขีดขีดเนี่ยบริเวณนี้ขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ รุ่นนี้เป็นทุกเหรียญนะครับรุ่นนี้เป็นทุกเหรียญเกิดจากการ เขาเรียกว่าเกิดจากการตัดเหรียญนะครับการตัดเหรียญจะกระแทกตรงนั้นแหละนะครับ ร่องรอยจะเหมือนกันนะครับถ้าเกิดจากตัวกระแทกนะครับถ้าเกิดจากตัวกระแทกตอนตัดเหรียญตัวเดียวกันร่องรอยต้องเหมือนกันเอาแบ่งวิชาแค่นี้พอไว้ทำมาหากินสวัสดีครับ